ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีเมถุน ประจำเดือนมิถุนายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็สำหรับ
ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับก่อนจะเข้าเนื้อหาอาจารย์ขอประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งสำหรับผู้ที่สนใจจะเรียนวิชาโหราศาสตร์จะมีการเปิดการเรียนการสอนนะครับทุกวันอาทิตย์นะเวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาหลักสูตร หก เดือนนะเดือนละ หนึ่งพัน เริ่มวันที่ เก้า มิถุนาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อาจารย์ผู้สอนก็คืออาจารย์ของอาจารย์เองอาจารย์วิทูลบุญชัยศรีอุปนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติแล้วก็จะมีอาจารย์กนภัทรนะครับแล้วก็จะมีอาจารย์นุ่นนะครับร่วมสอนด้วยนะครับนะท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อทางแอดไลน์นะครับด้านข้างได้เลยนะผู้ไม่มีพื้นฐานเลยสามารถเรียนได้นะครับแล้วก็จะมีช่องทางออนไลน์นะครับแล้วก็เรียนที่สมาคมแต่ไม่มีบันทึกย้อนหลังนะสนใจติดต่อได้เลยครับผมเกตุแก้วฮินดูทารอทสวัสดีครับ
ท่านที่เกิดในเดือนนี้เดือนมิถุนาก็ขอให้มีความสุขสุขสันต์วันเกิดกันทุกท่านนะครับคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา รวยๆเฮงๆปังๆนะครับนะหมดหนี้ นะครับรวยสินทรัพย์กันทุกท่านเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับชาวราศีเมถุนนะฮะจะมีดาวประจำตัวก็คือดาวพระพุธนะฮะ เราจะเรียกว่าตนุถ้าเกิดท่านใดเคยผูกดวงด้วยวันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดท่านจะรู้นะครับว่าท่านมีดาวอะไรตั้งรับถ้าดาวพระพุธไปสัมพันธ์ดีก็เฮงนะครับไปสัมพันธ์ไม่ดีก็จะยุ่งยุ่งวุ่นอีกภพเรือนหนึ่งในราศีกัน เราจะเรียกว่าภพพันธุที่แปลว่าบ้านรถที่ดินหลักทรัพย์อสังหาริมทรัพย์สังหาริมทรัพย์ญาติพี่น้องวงศาคณาญาติความอบอุ่นในบ้านความอบอุ่นในครอบครัวแน่นอนครับในช่วงของวันที่หนึ่งถึงวันที่เก้ายังไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่เพราะตัวเองเข้าไปอยู่ในมุมอับตนุวินาศอะไรที่จะทำให้เจริญก้าวหน้าหรือดีงามกับไม่ทำนะครับกับอยู่เฉยๆอ่าบางคนเขาเรียกว่าขี้เกียจก็ได้นะครับหรือบางคนนะครับมีโลกส่วนตัวสูง นะก็ไม่อยากยุ่งกับใครนะครับหรืออาจจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับอาจจะมีเรื่องที่ทำให้เราอาจจะต้องเสียหายในลักษณะต่างๆก็ได้อยู่ที่ว่าในพื้นดวงเรามีดาวอะไรตั้งรับแนะนำว่านะครับทำอะไรก็แล้วแต่ช่วงนี้อยู่ในลักษณะเบื้องหลังดีกว่าอย่าออกหน้านะครับเพราะอาจจะทำให้คนอื่นเขา นะครับไม่ชอบเราได้เหมือนกันนะครับอีกภพเรือนหนึ่งก็ยังคงวุ่นวุ่นวุ่นนะครับพันธุวินาศก็ยังปวดหัวนะครับเกี่ยวกับเรื่องของที่ทำงานที่บ้าน นะครับหรืออาจจะมีของเสียของซ่อมหรืออาจจะยุ่งยุ่งวุ่นกับวงศาคณาญาตินะครับหรือบรรยากาศในบ้านหรือในที่ทำงานนะอาจจะยุ่งยุ่งวุ่นนิดหนึ่งนะครับก็เป็นจุดที่เราต้องระมัดระวังนะครับนะ ก็เก็บตัวดีที่สุดนะครับเอาละนะครับตอนที่ดาวพระพุธสถิตอยู่ในราศีพฤษภ หนึ่งถึงห้าเนี่ยฤกษ์ภูมิปาโรนะครับก็เป็นฤกษ์แห่งความมั่นคงนะครับแล้วก็วันที่หกจนถึงวันที่เก้าเข้าเทสาตีช่วงนี้ก็ไม่ควรจะเดินทางบ่อยนะครับต้องระมัดระวังไว้นิดหนึ่งเพราะฤกษ์เทสาตี เป็นฤกษ์เดินทางนะครับจุดที่ต้องระมัดระวังก็จะเป็นในช่วงของวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สองนะครับอันนี้จะร้ายแรงสุดก็คือเข้าณวังพิษ ครุฑนะครับก็อาจจะเกิดโรคเกี่ยวกับในเรื่องของลมตีขึ้นตีลงหรือเกี่ยวกับเรื่องของความไวนะครับหรืออาจจะเป็นเกี่ยวระบบทางเดินหายใจนะก็อาจจะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนิดหนึ่งนะครับหลังจากนั้นนะฮะตั้งแต่วันที่สิบก็มีการยกย้ายราศีเข้าบ้านตัวเองเป็นเกษตราธิบดี ในวันที่สิบไปจนถึงวันที่ยี่สิบหกเลยเวลาหกนาฬิกา นะครับสี่สิบห้านาทีหกโมงเช้านะนะครับก็ถือว่าเอาละกลับบ้านถึงหลักชัยแล้วจะทำอะไรยังไงช่วงนี้นะครับจะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของการเจรจาโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของการต่อรองแล้วก็โดดเด่น นะครับในลักษณะของการสื่อสารในลักษณะต่างๆก็เป็นช่วงที่เรามีความมั่นใจทำอะไรยังไงก็มักที่จะสำเร็จโดยง่ายนะครับอีกภพเรือนหนึ่งมาจากเรือนพันธุ พันธุทับลัคนานะครับได้ตำแหน่งนะฮะอุดมเกณฑ์นะอุดมเกณฑ์ก็เป็นเกณฑ์อุดมสมบูรณ์สำหรับชาวนรเกณฑ์นะครับก็ถือว่านะแน่นอนครับคำว่าพันธุถึงตัวก็แสดงว่าอาจจะได้รับมอบหมายหน้าที่จากหัวหน้างาน นะครับให้ไปทำภารกิจบางสิ่งบางอย่างนะครับหรือเป็นช่วงที่เข้าไปวุ่นวายเกี่ยวกับในเรื่องของหลักทรัพย์ต่างๆนะฮะแล้วก็จะเป็นช่วงที่ญาติพี่น้องแวะเวียนเข้ามาโทรหาคุยนะครับหรือมีความสนิทสนมกันในช่วงนี้ก็ถือว่าให้คุณกับดวงชะตานะครับเป็นช่วงที่กำลังคิดที่จะก่อร่างสร้างตัวในลักษณะต่างๆก็ยินดีด้วยอันนี้ถือว่าดีนะครับตอนที่ดาวพระพุธสถิตอยู่ในราศีเมถุน นะครับสิบถึงสิบสองเข้าเทสาตีก็เป็นฤกษ์เข้าหาฤกษ์เดินทาง ฤกษ์คนหมู่มากนะครับจะประสบผลสำเร็จก็ต้องมีการติดต่อกันเข้าหานะครับแล้วก็ในช่วงของวันที่สิบสามถึงวันที่ยี่สิบจะเป็นเทวีฤกษ์นะครับเทวีฤกษ์ก็เป็นฤกษ์นางพญาช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เราค่อนข้างที่จะได้รับความนิยมชมชอบนะก็ยินดีด้วยนะ วันที่ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบหกนะครับเราจะเสวยฤกษ์การตัดสินใจก็คือฤกษ์เพชฌฆาตฤกษ์นั่นเองนะครับก็ถือว่าจะ ทำอะไรนะครับอยู่ที่การตัดสินใจนั่นเองนะครับจุดที่ให้คุณจะทำอะไรยังไงช่วงนั้นวันที่สิบเก้าจนถึงวันที่ยี่สิบเราจะเข้าณวางปุเอกทำอะไรยังไงช่วงนั้นถือว่าผ่านถือว่าปังปุริเยนะครับจุดที่ต้องระมัดระวังควรหลีกเลี่ยงทุกอย่างก็จะเป็นในช่วงของวันที่ยี่สิบสามจนถึงวันที่ยี่สิบสี่เราจะเข้าณวังพิษสุนัขนะครับระวังขัดแย้งกับญาติพี่น้องหรือคนในบ้านช่วงเวลาดังกล่าวนะครับต่อไปนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ เรามาดูดาวพระอาทิตย์กันนิดหนึ่งดาวพระอาทิตย์ท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีสิงห์เราจะเรียกว่าภพสหชะที่แปลว่าพี่น้อง ท้องเดียวกันความสนิทโซเชียลการติดต่อการเดินทางระยะใกล้ๆแถวละแวกหมู่บ้านหรือเดินทางจากบ้านไปที่ทำงานนะฮะประมาณนี้นะ ไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนก็ปรากฏว่าสหชะไปอยู่ในราศีพฤษภในช่วงของวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบสี่ช่วงนี้ก็จะเดินทางไปไหนอะไรยังไงระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับเวลาดาวเจ้าเรือนสหชะตกวินาศมักที่จะนะครับเสียหายนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางนะครับอาจจะเสียหายเกี่ยวกับเรื่องของการติดต่อนะครับสังคมให้โทษนะครับซื้อสินค้าไม่ตรงปก นะถูกมิจฉาชีพล่อลวงหลอกลวงนะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะแต่ว่าจะหนักเบาอยู่ที่ว่าเป็นกาลกินีไหมหรือสัมพันธ์ดาวศัตรูหรือเปล่านะครับก็จะเป็นตัวขยายว่ามันจะหนักหรือเบานะครับตอนที่ดาวพระอาทิตย์สถิตอยู่ในราศีพฤษภหนึ่งถึงเจ็ดเสวยภูมิปาโรแห่งฤกษ์ก็เป็นฤกษ์แห่งความมั่นคงนะครับช่วงนี้ก็ถ้าไม่มั่นใจอะไรอย่าไปรับปากคนอื่นนะเพราะคำว่าภูมิปาโรเนี่ยมันแปลว่าเลิกแผ่นดินเลิกความมั่นคงถ้าเกิดเราไปรับปากใครทำอะไรแล้วเราทำไม่ได้เดี๋ยวมันจะยุ่งนะครับเช่นเขามาขอยืมเงินแล้วก็บอกว่าอ่ะเดี๋ยวให้แล้วให้ไม่ได้นี่ยุ่งเลยนะฤกษ์นี้เป็นฤกษ์แห่งความมั่นคงนะครับแล้วก็วันที่แปดจนถึงวันที่สิบสี่เข้าเทสาตีนะครับก็เป็นฤกษ์เดินทางท่องเที่ยวอยู่ไม่ติดที่ก็ระมัดระวังนะครับนะเกี่ยวกับ ในเรื่องของการเดินทางนิดหน่อยนะครับแล้วเวลาจะเจรจาอะไรยังไงพยายามอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไว้นะจุดที่ให้คุณนะครับสำหรับเคลียร์ปัญหาต่างๆจะเป็นในช่วงของวันที่สี่จนถึงวันที่เจ็ดเราจะเข้าณวางปุเอกนะครับคุ้มโทษคุ้มภัยนะอ่ะต่อไปนะครับก็ดาวเจ้าเรือนสหชะก็นะครับยกย้ายราศีมาทับลัคนานี่นะครับมาทับลัคนาก็แสดงว่า นะครับการติดต่อเนี่ย นะครับถึงตัวเพื่อนฝูงญาติพี่น้องวงศาคณาญาตินะครับคนไม่เจอกันนานก็แวะเวียนกันเข้ามาหานะจะเป็นช่วงที่มีคนอยากจะเข้าหาเรามีคนนึกถึงเรานะครับก็เป็นลักษณะของมิตรภาพในลักษณะต่างๆก็จะมีกลุ่ม ไลน์กลุ่มอะไรขึ้นมาเพิ่มขึ้นมามากมายนะครับก็เป็นช่วงที่ค่อนข้างที่จะได้รับการตอบรับที่ดีจากสังคมหรือคนหมู่มากนั่นเองก็ถือว่าเป็นช่วงที่ฮอตมีเกณฑ์ที่จะมีชื่อเสียงนะครับในช่วงของวันที่สิบห้านะไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลาตีห้าสามนาทีนะครับสิบห้าถึงยี่สิบเอ็ดก็เทสาตีนะครับก็เป็นฤกษ์เดินทาง ติดต่อเข้าหานะครับฤกษ์คนหมู่มากนะแล้วก็ในช่วงของวันที่นะครับยี่สิบเอ็ดนะครับไปจนถึง นะครับ สิ้นเดือนเลยนะครับก็จะเป็นช่วงเสวยฤกษ์เทวีฤกษ์ก็เป็นฤกษ์สะดวกสบายนั่นเองนะครับนะอ่าต่อไปนะครับก็ดาวพระพุธนะครับเมื่อกี้ข้ามไปดาวพระพุธเนี่ยก็นะครับจะยกย้ายราศีเข้าไปในราศีกรกฎนะในวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลาตีสามสี่สิบสี่นาทีนะครับยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด เสวยเพชฌฆาตฤกษ์เลิกตัดสินใจนะครับยี่สิบเก้าถึงสามสิบนะครับก็เสวย นะครับราชาฤกษ์เลิกสะดวกสบายตัวเราเริ่มวิ่งเข้าไปอยู่เรือนการเงินแล้วนะก็แสดงว่ามีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จเรื่องของการเงินและอีกภพเรือนหนึ่งมาจากเจ้าเรือนพันธุพันธุกดุมภะหลักทรัพย์มีราคานะครับนะก็ถือว่าโอเคนะครับเอาละนะครับต่อไปนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ เรามาดูดาวพระอังคารกันนิดนึงนะ ดาวพระอังคารเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีเมษเนี่ยเราจะเรียกว่าภพราภผล หรือที่เรียกว่าลาภะนะครับที่แปลว่ารายได้สองรายได้สามอีกภพเรือนหนึ่ง นะครับในราศีพิจิกแปลว่าภพอริที่แปลว่าปัญหาอุปสรรคหนี้สินความอึดอัดใจนะครับความไม่สบายใจศัตรูนะก็ในช่วงของวันที่สองนะฮะไปจนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับเวลา ยี่สิบสองนาฬิกานะครับเก้านาทีนะสถิตอยู่ในราศีเมษเป็นเกษตราธิบดีแปลว่ามั่นคงแปลว่าได้แน่ๆนะครับคำว่าลาภผลเป็นเกษตรก็จะมีความโชคดีเกี่ยวกับในเรื่องของการหาลาภผลแต่ว่าด้วยดาวอังคารเป็นดาวขยันนะครับนั่นหมายถึงว่าเราเองก็ต้องเสาะแสวงหาโอกาสของเราด้วยนะแล้วอะไรที่คนอื่นเขารับปากว่าจะให้นู่นให้นี่ก็มีโอกาสที่จะได้นะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะส้มหล่นหรือมีโอกาสที่จะได้อะไรมาโดยไม่คาดคิดคาดฝันหรือแบบฟุกๆนะครับก็ยินดีด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดท่านใด มีดาวพระอังคารปีนี้เป็นการกินีจรนะครับก็ต้องระมัดระวังนิดนึงคำว่าอริไปอยู่ในเรือนของลาภะนะครับก็จะต้อง นะครับเสียหายนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของคนอื่นมาเบียดเบียนเกี่ยวในเรื่องของรายได้ลาภผลนะครับและลาภผลที่เราได้เป็นประจำเช่นเราเคยประมูลได้ตลอดนะครับหรือเราเคย เวลามีอะไรปุ๊บเราก็จะได้อยู่ตลอดนะครับตอนนี้เริ่มมีคู่แข่งแล้วนะครับถ้านะครับการกินีและเป็นเกษตรเนี่ยมักที่จะ สูญเสียนะครับสิ่งที่เราเคยได้นะครับก็นะครับต้องระมัดระวังไว้นิดหนึ่งนะครับนะอ่ะนะครับตอนที่ดาวพระอังคารอยู่ในราศีเมษนะหนึ่งถึงสิบเก้าเข้าทริโทแห่งฤกษ์ก็เป็นฤกษ์ขอ ฤกษ์อ่อนน้อมถ่อมตนนะครับฤกษ์เข้าหานะครับแล้วก็เป็นฤกษ์ยอมนะฮะก็จะประสบผลสำเร็จนะฮะ แล้วก็วันที่ยี่สิบถึงสามสิบเข้ามหัทโนเป็นฤกษ์ของเศรษฐีใหญ่ก็จะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของการเจรจาต่อรองผลประโยชน์ร่วมกันนะฮะแล้วก็จุดที่นะครับให้คุณนะฮะจะเป็นในวันที่สิบหก จนถึงวันที่สิบเก้านะจะทำอะไรยังไงช่วงนั้นนะครับถือว่าดีเข้านวางปูเอกสำเร็จเป็นส่วนใหญ่ จุดที่ต้องระมัดระวังหรือจุดที่จะต้องเลี่ยงนะครับก็จะเป็นในช่วงของวันที่หก จนถึงวันที่สิบนะครับเราจะเข้านวางพิษนะอันนี้ก็จะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนิดหนึ่งนะครับเอาละต่อไป เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ เรามาดูดาวพระฤหัสบดีกันนิดนึงนะฮะดาวพฤหัสบดีท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีธนู เราจะเรียกว่าภพปัตตนิที่แปลว่านะครับคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาคู่ครอง แฟนนะครับหรือเกี่ยวเรื่องของความรักก็ได้ อีกภพเรือนหนึ่งในราศีมีนนะครับเราจะเรียกว่าภพกัมมะนะฮะที่แปลว่าการงานการกระทำวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตนะครับปัตตนินะครับไปอยู่ในเรือนของวินาศและจะแช่อยู่ตรงนี้นะครับหนึ่งปี นะครับแล้วก็ไปเชื่อมโยงกับเรือนการงานก็แสดงว่ามีเกณฑ์ที่จะนะครับคู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญานะครับที่ร่วมงานกันอาจจะมีใจที่ออกห่างนะครับหรืออาจจะหมดสัญญานะครับหรือมีเหตุให้จะต้องแยกย้ายกันนะหรืออาจจะมีเหตุที่ยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับอันนี้มองในเรื่องของงานนะแต่ถ้ามองในเรื่องของความรักปัตตนิวินาศนะครับก็มีเกณฑ์ที่จะ คู่ครองอาจจะนำเรื่องลำบากอึดอัดใจมาให้นะครับหรือถูกหลอกนะหรือมีนัยยะซ่อนเร้นนะครับก็เป็นไปได้อยู่ที่ว่าหนักเบาอยู่ที่พื้นดวงนะครับว่ามีดาวอะไรสัมพันธ์บ้างเนาะถ้าสัมพันธ์ไม่ดีอันนี้ยุ่งเลยนะครับและยิ่งเป็นกาลกินียิ่งยุ่งใหญ่เลยนะครับก็ต้องระมัดระวังนะครับก็ตลอดทั้งปีนะก็เรื่องคู่สัญญายังไงก็ต้อง นะครับระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับอีกภพเรือนหนึ่งดาวเจ้าเรือนการงานตกวินาศนะครับช่วงนี้จะเบื่อวิถีชีวิตตัวเอง กรรมวินาศเซ็งนะครับเซ็งกับสิ่งแวดล้อมรอบๆตัว นะครับแล้วก็จะออกอาการประมาณว่าเอะอะอะไรก็เราเอะอะอะไรก็เรานะครับออกแนวประมาณเหมือนถูกเอารัดเอาเปรียบถูกหลอกใช้อะไรประมาณนี้เลยส่งผลให้อาจจะเบื่ออาจจะย้ายงานนะครับหรืออาจจะไม่พอใจนโยบายบริษัทอะไรประมาณนี้เบื่อไปหมดอ่ะนะเขาเรียกว่าเซ็งนะก็ควรจะแก้ไขด้วยการปล่อยวางแล้วก็ฝึกจิตนั่งสมาธิปลีกวิเวกทำงานเบื้องหลังไม่ชิงดีชิงเด่นกับใครดีที่สุดนะครับถึงจะปลอดภัยถ้าเกิดเขารู้สึกว่าเราไม่ใช่ศัตรูนะครับเราไม่ใช่เป้าหมายเราก็จะรอดพ้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่า เราเป็นศัตรูแล้วก็อันนี้งานงอกเลยนะครับก็ต้องระมัดระวังกันนิดหนึ่งนะครับดาวพฤหัสบดีอยู่ในราศีพฤษภ หนึ่งถึงเก้าเนี่ยเสวยโจโรเลิกก็เป็นฤกษ์ต่อสู้แข่งขันช่วงชิงก็ฤกษ์วางแผนนั่นเองนะแล้วก็วันที่สิบถึงวันที่สามสิบเนี่ยเข้าภูมิปาโรแห่งฤกษ์เป็นฤกษ์แห่งความมั่นคง นะครับแล้วก็จุดที่ต้องระมัดระวังจะเป็นในวันที่ยี่สิบสามจนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับเข้านวังพิษนะครับก็ต้องระมัดระวังนิดนึงดาวพฤหัสเวลาอยู่ในเรือนวินาศมักที่จะเจอคนไม่จริงใจเจอคนไม่มีคุณธรรมเจอคนไม่รักษาคำพูด นะครับก็เอาว่าเจอคนไม่ดีแล้วกันนะก็อันนี้ต้องระมัดระวังไว้หน่อยนะครับต่อไปนะฮะเรามาดูกันต่อนะ เรามาดูดาวพระศุกร์กันนิดนึงดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนในราศีตุล เราจะเรียกว่าภพปุตตะที่แปลว่าบุตรบริวารลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาไอเดียจินตนาการอีกภพเรือนหนึ่งนะครับในราศีพฤษภนะฮะเราจะเรียกว่าภพวินาศที่แปลว่ารับรับ ซ่อนเร้นปิดบังไม่เปิดเผยนะครับแน่นอนครับในช่วงของวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบสามไม่มีปัญหาอะไร ดาวเจ้าเรือนวินาศเป็นเกษตราธิบดีก็แสดงว่าเราสามารถเคลียร์ปัญหาต่างๆได้ปัญหาสามารถจบได้คดีความสามารถยุติได้นะครับมีการถอนฟ้อง นะครับหรือมีทางออกเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาต่างๆนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นกาลกินีนี้ก็จะยุ่งนิดหนึ่งนะถ้าเป็นกาลกินีดาวศุกร์เป็นกาลกินีนี้จะมีปัญหาเรื่องงานจะมีปัญหาเรื่องความรักนะครับที่มันซับซ้อนนะครับที่มันไม่เปิดเผยนะอันนี้นี้ถ้าเป็นกาลกินีต้องระมัดระวังหน่อยอีกภพเรือนหนึ่งนะครับปุตตะวินาศนะครับก็เรื่องของความรักก็อาจจะมีคนคอยขัดใจอยู่เสมอๆคู่ครองก็อาจจะไม่ตามใจสักเท่าไหร่นะครับหรืออยากได้อะไรยังไงก็ไม่ support ไม่เปย์นะครับเพราะคำว่าปุตตะแปลว่ารักครั้งแรกหรือแปลว่าความสนุกสนานนะครับหรือแปลว่าสิ่งใหม่ๆพออยู่ในเรือนวินาศมันก็เลยส่งผลให้นะครับจากล่าเริงก็กลายเป็นไม่ล่าเริงนะครับจาก บุตรบริวารที่คอยช่วยเหลือก็กลายเป็นว่าคอยจะสร้างปัญหาให้เนาะก็ถือว่าไม่ค่อยโอเคนะถ้าเป็นกาลกินีนี่ถือว่าไม่โอเคแต่ถ้าเกิดว่า เอ่อเอ่อถ้าเป็นกาลกินีไม่โอเคแต่ถ้าไม่ได้เป็นกาลกินีเนี่ยอันนี้ไม่มีปัญหาอะไรก็จะไปออกเรือนเกษตรมากกว่าจะให้คุณนะฮะ ดาวศุกร์นะครับที่อยู่ในราศีพฤษภนะก็หนึ่งถึงแปดเนี่ยภูมิปโรแห่งฤกษ์นะครับก็เป็นฤกษ์แห่งความมั่นคงนะครับแล้วก็วันที่เก้าจนถึงวันที่สิบสามเนี่ยเข้าเทสาตี ฤกษ์เดินทางท่องเที่ยวอยู่ไม่ติดที่นะครับก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะนะครับแล้วก็ในช่วงของวันที่สี่ถึงวันที่ห้าเนี่ยเข้านวางปุเอกทำอะไรยังไงช่วงนั้นถือว่าดีสำหรับการเคลียร์ปัญหาต่างๆเนาะจุดที่ต้องระมัดระวังเลยนะครับก็จะเป็นในช่วงของวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สามเราจะเข้านวางพิคุตนะครับระวังบุตรหลานลูกหลานสร้างปัญหานะครับเก็งกำไรหรือทำอะไรช่วงนั้นจะยุ่งๆหน่อยหนึ่งนะครับแล้วก็ช่วงนั้นจะรู้สึกไม่ค่อยสบายใจนิดนึง นะอ่ะหลังจากนั้นก็จะดีแล้วนะครับดาวเจ้าเรือนปุตตะนะครับก็มากุมลัคนาและได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์นะปุตตะกุมลักก็จะเป็นช่วงที่มีความสุขนะครับไอเดียจินตนาการดี นะครับมีสุนทรียภาพนะแล้วก็จะเป็นช่วงที่บุตรหลานลูกหลานเข้าหามีไอเดียจินตนาการการริเริ่มต่างๆเข้ามานะครับเยอะแยะนะครับมีการเก็งกำไรอะไรต่างๆถือว่าโอเคดอกผลดอกเบี้ยอะไรก็ถือว่าโอเคแหละถือว่าดี นะครับแต่อีกภพเรือนหนึ่งถ้าบังเอิญดาวศุกร์เป็นกาลกิณีเขาเรียกวินาศทับรักนะครับคำว่าวินาศทับรักก็จะเจอเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นที่แบบว่าเราไม่ได้คาดคิดเราไม่ได้คาดฝันมันมาเองนะครับก็เป็นจุดที่นะครับเราจะต้องนะครับระมัดระวังไว้นิดหนึ่งนะครับนะอ่ะนะครับต่อไปนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ เรามาดูดาวพระเสาร์กันนิดหนึ่งนะครับ ดาวพระเสาร์นะครับท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับในราศีมังกรนะฮะเราจะเรียกว่านะครับภพมรณะเนาะมรณะก็แปลว่าความเศร้าโศกเสียใจผิดหวังนะครับไม่ได้ดังใจเนาะนะครับก็ไปอยู่ในภพไหนไปอยู่ในเรื่องของสุภะอันนี้แยกประเด็นนะครับถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยไม่ได้มีดาวเสาร์เป็นกาลกินีเนี่ย จะออกเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะเป็นเกษตรเพราะดาวเสาร์เมื่อก่อนเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนทั้งสองเรือนเลยและช่วงหลังเนี่ย ยกให้นะครับพระราหูไป นะแต่ว่าสามสิบปีท่านกลับบ้านครั้งหนึ่งก็เทียบเท่าเป็นเกษตรนั่นหมายถึงว่ายังมีโอกาสมีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนมีคนคอยช่วยเหลือนะครับแล้วก็ ทำอะไรยังไงมันจะละเอียดรอบคอบนะครับแล้วก็คนที่อุปถัมภ์ค้ำจุนก็จะเป็นคนที่นะครับเขาค่อนข้างที่จะแก่ๆหน่อยนึงนะครับหรือมีคนที่มีความคิดลึกซึ้งอะไรประมาณนี้นะครับก็จะช่วยได้นะครับแต่ถ้าเป็นกาลกินีอันนี้จะยุ่งนิดนึงนะครับมันจะอ่านว่าดาวเจ้าเรือนมรณะไปสุภะก็ถูกหลอกใช้นะครับ นะแล้วก็มรณะสุภะเนี่ยยังหมายถึงว่าผู้หลักผู้ใหญ่ที่รับ นับถือนะมีเหตุให้จากไป นะครับนะแล้วก็ถูกเกษียณอะไรประมาณนี้หรือเจ็บไข้ได้ป่วยผู้หลักผู้ใหญ่ที่บ้านนะครับหรือครูบาอาจารย์ได้หมดนะก็อาจจะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นแล้วก็ไม่ค่อยจะทำอะไรสำเร็จเท่าไหร่นะครับมันเกิดความผิดพลาดเป็นส่วนใหญ่ ก็ต้องรอบคอบมากๆนะครับจะได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ดาวพระเสาร์ก็นะครับอยู่ในราศีกุมก็เข้านวางดีนะหนึ่งถึงสามสิบในเทวีและเลิกสะดวกสบายอันนี้ดีแล้วนะครับก็จะมีคนช่วยทำอะไรก็ราบรื่นนะ แล้วก็หนึ่งถึงสามสิบเข้านวางปุกเอกเลยนะครับจะเป็นช่วงที่คุ้มโทษคุ้มภัยก็แสดงว่าดาวเสาร์เนี่ยให้คุณนะครับในช่วงของเดือนนี้นะครับเรื่องที่ไม่ดีก็จะเกิดน้อยนะครับเรื่องดีก็จะให้คุณมากกว่าก็ยินดีด้วยนะครับ ต่อไปดาวพระราหูเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะนะครับที่แปลว่าคนอุปถัมภ์ค้ำจุนคนคอยช่วยเหลือนะสิ่งที่ปรารถนาความสำเร็จต่างๆความดีงามต่างๆ ไปอยู่ในเรือนการงานก็แสดงว่านะครับวิถีชีวิตของชาวราศีเมถุนก็ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ถ้าเกิดดาวพระราหูนะครับให้คุณ นะไม่สัมพันธ์กาลกินีไม่สัมพันธ์ดาวร้ายนะครับก็จะให้คุณแสดงว่าสุภะไปกัมมะเนี่ยนะครับทำงานได้สำเร็จทำงานได้ละเอียดตั้งเป้าหมายอะไรไว้ก็เป็นไปตามสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราหวังนะครับอันนี้ก็ต้องเชื่อมโยงกับความสามารถเราด้วยนะครับก็ถือว่านะครับดาวพระราหูยังคงให้คุณอยู่นะครับเพียงแต่ว่าเจ้าเรือนคือดาวพฤหัสไม่ให้คุณแล้วตกวินาศแล้วก็หมายความว่าไอ้สุภกรรมะเนี่ยงานช่วยก็จริงแต่ก็ต้องไปลุ้นอีกทีว่าคุณมีความรู้ความสามารถมากน้อยขนาดไหนนะครับอ่ะดาวพระราหูนะครับที่อยู่ในราศีมีนนะครับก็นะครับอยู่ทั้งเดือนเลยหนึ่งถึงยี่สิบสามเนี่ยก็เป็นฤกษ์สมโนนะครับฤกษ์นักบวชฤกษ์เจดีย์ฤกษ์ไม่โลภนะแล้วก็ยี่สิบสี่ถึงสามสิบเนี่ยเสวยราชาฤกษ์ก็เป็นฤกษ์สะดวกสบายครับแล้วก็จุดที่ให้คุณจะเป็นในวันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเนาะจะเข้านักวางปู่เอกทำอะไรยังไงช่วงนั้นถือว่าให้คุณนะครับต่อไปนะครับดาวพระเกตเนาะ ดาวพระเกตเนี่ยก็ตอนที่อยู่ในภพสุภะอันนี้ก็ดีอยู่นะครับก็มีความเจริญก้าวหน้าโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของนะครับ ความเชื่อนะครับสายมูนะครับหรือบุญกุศลหรือ ทางพุทธศาสนาหรือตามศาสนาตนทำได้ดีอยู่ช่วงนั้นไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่าหลังจากย้ายราศีแล้วไม่ค่อยจะสู้ดีแล้วเวลาดาวพระเกตตกอริมรณะหรือเวนาศอันนี้ตกมรณะนะครับก็จะส่งผลให้เราเองเนี่ยมีความวิตกคิดย้ำคิดย้ำทำนะครับแล้วก็จะมีทัศนคติในแง่ลบไปซะส่วนใหญ่ นะครับเรื่องที่ทำให้ มีความสุขก็ไม่ค่อยจะคิดเท่าไหร่จะไปคิดแต่เรื่องที่มันทำให้เราเสียน้ำตาหรือทุกข์นะครับก็ต้องปล่อยวางนะครับเพราะว่าเป็นอิทธิพลของดาวพระเกตที่ไปกระทุ้งนะครับทำให้เรือนมรณะเนี่ย นะครับเกิดเรื่องเกิดราวขึ้นมาและพยายามอย่าไปค้ำประกันให้ใครนะครับมีเกณฑ์ที่จะทำคุณคนไม่ขึ้นนะครับเรามาระวังนิดนึงนะครับย้ายไปในราศีมังกรก็เวลา สิบแปดนาฬิกา อ่ะย้ายไปในวันที่สิบแปดถึงสิ้นเดือนเลยเวลาตีสี่ถึง เอ่อตีสี่สี่สิบหกนะครับนะตีสี่ถึงตีสี่สิบหกอ่ะประมาณนี้นะครับนะอ่ะนะครับแล้วตอนที่ดาวพระพุธนะอ่ะอยู่ อ่าโทษทีตอนที่ดาวศุกร์นะครับอยู่ในราศีเมถุนเนี่ย นะครับย้ายไปในวันที่สิบสี่ถึงสิ้นเดือนนะเวลา ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีเนาะสิบทีสิบสี่ถึงสิบเก้าเนี่ยเข้าเทสาตีนะครับก็เริ่มเดินทางท่องเที่ยวนะ นะครับแล้วก็ยี่สิบถึงสามสิบเข้าเทวีฤกษ์นะฤกษ์สะดวกสบายนะจุดให้คุณก็เป็นวันที่ยี่สิบแปดถึงสามสิบนะเข้านวางปู่เอกนะครับอ่ะเอาละนะครับยังไงก็กราบขอบคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมนะหากผมผิดพลาดการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขรวยๆเฮงๆปังๆนะครับนะเดือนนี้ดาวเดินดีนะครับนะในวิชาโหราเรียกว่าดาวจันตรีดาวร้อยเรียงกันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดราศีเลย นะครับก็จะส่งผลให้นะครับอะไรต่างๆทิศทางมันจะดีขึ้นนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขครับผมเกตุเก้าฮินดูทารอทสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อสิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณสามสิบวันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ